สวัสดีค่ะ ลุงนะคะ แว่นด็อกเตอร์อายสาขามหาชัย วันนี้ลุงจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ง่ายนิดเดียว ถ้าคุณอยากให้แว่นอยู่กับคุณได้นานๆ เพียงคุณทำสี่สิ่งนี้ งั้นเราไปดูกันเลย เคล็ดลับที่หนึ่งคือ พยายามใส่แว่นสวมสองมือ ถอดสองมือ แว่นจะได้ไม่เสียทรงนะคะ ส่วนเคล็ดลับที่สอง เวลาวางแว่น อย่าวางคว่ำหน้าเลน เดี๋ยวเลนน่ะจะเป็นรอยนะคะ ให้วางไว้หงายหน้าแว่นขึ้น เคล็ดลับที่สาม เวลาวางแว่นอย่าวางไว้หน้าคอนโซลรถยนต์ บางทีเราจอดรถตากแดด เพราะว่ามันจะมีความร้อน ความร้อนจะทำให้เลนโก่งตัวหรือว่าแตกลายงา ให้นำแว่นเขาลงมาด้วย แล้วเคล็ดลับสุดท้าย เคล็ดลับที่สี่นะคะ เวลาเช็ดทำความสะอาดแว่นตา อย่าใช้ชายเสื้อ เพราะว่าเสื้อแต่ละตัวความหยาบกร้านไม่เหมือนกัน ให้ใช้ผ้าเช็ดเลน หรือว่าเป็นตัวผ้านาโนก็ได้ เป็นยังไงบ้างคะ สี่เคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้แว่นอยู่กับคุณได้อีกนานเลยค่ะ คลิปต่อไปรอดูนะคะว่าลุงจะเอาเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝาก แล้วใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ เคล็ดลับดีๆ อย่าลืมกดติดตามตามช่องทางที่ลุงทิ้งไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ